กูบนกูบนกู
โลบโลบมักไม่ได้นะกูบอกก่อนมึงต้องไปช่วยอีกตีหนึ่งนะ
ไอ้มึงไป
ข่าวชิวข่าวชิวข่าวชิว
ไปข่าวเลย
เอาชิวแล้ว
บอกให้ว่าข่าวเป็นไงเดี๋ยวกู
ไปขึ้นมา
บ่าวที่เธอแหลกเบอร์
มาสเป็นอย่างคือเจ้ายังคือรอแค่เจ้าชายแต่ที่อสูรกายกันรักดูยิ่งบ่แพ้กัน
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ยกลัวกลัวตรงนี้ต้องขึ้นแล้วต้องแยกเฮ้ยนี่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 
เอามาเอามาอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยโบไอไม่ปล่อยโบไอไม่ปล่อยโบไอไม่ปล่อยใครไปทั้งนั้น
ยิงกดยิงกดยิงกด
ไม่เห็นไม่เห็นมันออกไปซ้ายมันออกไปซ้ายมึงออกไปซ้ายดิออกไปซ้ายไอ้เจ๊หันออกไปซ้ายหันออกไปเออรู้เห็นมันจะเข้าไปไหมมันไม่เข้าไปหรอกมันอยู่นี่ไอ้ไอ้ตรงตรงไม่แก้ล่าสุดอะบอลซ้ำ
ทำรอยทำรอย
ทำเอาให้ได้นะเอาให้ได้นะ
เออกูซ้ำร้อย
ไอ้มันหัวจริงไหมเนี่ยเอาตายโอเคสวย
กูซ้ำร้อยเพื่อน
ไปขึ้น
อ่าไอ้พวกนี้จะมาเอาฟรีนะแผนแผนแผนมันใช้ได้เนี่ยแผนแบบมาคนเดียว
ร้านนี้ได้ฟรีนะกำลังไป
ผมก็ได้บนบนได้นะบนได้นะ
ได้แล้ว
โอเค
บนได้
สวย
สวย
สวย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 
ไปไหนต่อไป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 ต่อร้านไหนต่อ
สุดใครจะได้ว่าสีแดงกูอยาก
ไล่ลักไล่ลักสีแดงแน่เลย
ในเมืองเหลือในเมืองนะเหลือในเมืองอย่าง
เมืองเลยตั้งไปในเมืองเลย
ไปไป
ไปก่อนในเมืองเลย
ไปเมืองเลยไปเมืองเลยขับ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 
ทันไม่ทันว่า
น่าจะมีเทียกับไรลักแล้วก็
เออเข้าไปเลยเข้าไปเลยฟังกู
นัวกันอยู่หลายแก๊งอ่ะน่าจะนัวกันอยู่หลายแก๊งเรารีบไป
ไปเลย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 สุ่มสุ่มสุ่ม
จะให้มันได้เล่นอ่ะแค่นี้
ตอนนี้เราก็ได้ยี่สิบล้านแล้วอ่ะจากการงัดรอบนี้ไอ้เหี้ยก็คุ้มแล้วอ่ะตอนในเมืองอีกน้องเราจะเอาสี่สิบล้าน
ในเมืองนี่แบบไอ้นี่อะไรนะ
ไปนะนี่ไป
ใครถึงวงก่อนมึงหย่อนตัวเข้าไปก่อนเลยนะเข้าไปก่อนเลยนะ
แต่มันเหมือนมันดูจำนวนคน
ไม่ไม่เป็นไรพี่เข้าไปก่อนพี่เขาไม่ไม่ต้องพูดอย่างนั้นเข้าไปเลยพี่
ขับไปเลยขับไปเลย
ใครเข้าก่อนเราต้องเข้าให้ไวอ่ะ
เราต้องจองก่อนดิผมผมว่าจองที่อ่ะ
ยี่สิบห้าล้านเลยนะเว้ยเอาเอาได้นะ
บอกมึงว่าเราจะแซง mission คันนี้ได้ปะ
อ๋ออะไรแบบ
นิดนึง
เราจะแซง mission คันนี้
ถ้ามึงชนมันนี้กูไม่ชอบเอาชนมึงไม่ชนมันวะ
ได้
พูดเหมือนใกล้เนาะ
ใคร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 ถึงแล้วบอกสถานการณ์
ต้องเข้าเลย
แทงเลย
น่าจะน่าจะโคตรไกล
ไม่งั้นเราจะไม่ได้เข้าเพราะว่าแก๊งมันไปเยอะมันจะเกิด section ไปถึงแล้วก็วิ่งเข้า
เอ็มดีก็อยู่ไกลเหมือนกันนะ เอ็มดีก็เพิ่งเอาไอ้สีฟ้าไป
วิ่งวิ่งเข้าไปเลย
อยู่ไกลเอ็มดีอยู่ไกลเหมือนกัน
มึงเข้าไปสุ่มมาสุ่มเลยใครถึงแล้วสุ่มเลยนะเฮียปะใครใครใกล้ถึงแล้วปะพี่อยู่ริมเลแล้ว
ต้องขวดขวางนะ
กำลังบอบอไป
เดี๋ยวเราจะเข้าไม่ได้เพื่อนไม่ใช่หรอกแก๊งเกินมันจะเกิน section
ODC หกเจ็ดคันถึงอีโคแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
เราไวกว่าเราไวกว่า
เดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูตัดยางให้
ตั้ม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 
มันตื่นเต้นนะพอมันตื่นเต้น
แดงหนึ่งนะแดงหนึ่ง
ใครจะพูดอะไรใครจะพูดอะไร
ไม่ เห็นเสียไม่ได้มาอยู่ตรงนั้นมือสองละ
ให้ถึงเข้า
เราต้องรีบไปเราต้องรีบไปเราต้องรีบถึงเข้าเลยถึงเข้าไปเลยถึงเอาตัวถึงเอาตัวเข้าไปยัดเลย
เข้าไปเลย
ไอบอลมาให้กูหน่อยมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ท่าเรือใช่ปะบอล
สนามบินล่างสนามบินล่าง
โอเคโอเค
สนามบินล่างเพื่อน
ชัวร์
สภาวอสอะ
ทีมเลยทีมเลย
ทีม
เลยทีมเลย
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
ไอที่มานี่ถูกปะ
มึงอย่าชนใครนะไอ้สัตว์
เอาจบแล้ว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 
อะไร
มีแก๊งเราอีกละ
ฮะ
อะไรวะ
ไอ้บอสมึงถึงก่อนป่ะ
ไม่เคยได้เล่นเลย
โอ้ยเฮีย
ไม่ถึง
อะไรไม่เรา
ไอ้เฮีย
เสียไม่ได้ไม่น่าถึงนะเสีย อะไรเสียไม่ได้มันอยู่นอกเมืองมันยังไม่ได้ขับอยู่เลยเนี่ย
มันถึงกันครบแล้วหรือเปล่าลองไปดูขับไปดูใกล้ๆดิ
ไม่ครบไม่ครบมันเพิ่ง
มันยังขับอยู่เลยกลางถนน
แล้วก็สุ่มเข้าไปไปดูดิ
อะไร
ยังอยู่นี่อยู่เลย
มันมีในวงเท่าไหร่อะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เลย
เนี่ยเสียไม่ได้อยู่มาถึงไม่กี่คนเลย
ถึงก่อนวันนี้
เฮีย
ไอ้บอสถึงก่อนเสียไม่ได้
จะเอาให้ได้
ไม่ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดไอ้บอสถึงก่อนมึงก็มึงแย้งเลยมึงแย้งเลยไม่ได้หรอกถ้าบอสถึงก่อนแย้งเลย
แล้วแย้ง
แต่แต่ผมยังไม่ได้เข้าไปสุดนะ
เอาไงเนี่ย
เออแต่มึงถึงเข้าไปในวงยังอ่ะ
ขับยังยังมาขับตามหลังมา
มันก็ไม่ไม่มันเข้าไปเลย
แล้ว
แย้งเลยแล้วพอ
เสียไม่ได้เขาก็อยู่นอกนอกเมืองเหมือนเราเนี่ย
สองรอบแล้ว
เนี่ย
เสียเสียเนี่ยเสีย
ถ้าเอาง่ายถ้าเกิดเอ็มดีได้แล้วเนี่ยโอเคโอเคปล่อยปล่อยไปปล่อยไป
จบจบจบปัญหา
เออจบแค่นั้นแหละจบจบแค่นั้นแหละจบ
มันจะซื้อบ้านหลังไหนวะไอ้ไอ้ไรลักเนี่ยมันจะซื้อหลังไหนวะกูอยากรู้จริง
แพงสุดดิกูดูทรงละ มันเงิน
รู้เหมือนเดิมป่ะภูมิ
แต่แต่แต่ถ้าเกิดมันเอาบ้านเราก็ทำให้มัน reset zero แก๊งมันซะ
เออจริงนะ
เก่ง
จริงนะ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 
กระทืบมัน
จริงนะจริงนะจริงนะพี่จริงนะ
จริงจริง
จริงนะพี่จริงนะจริง
ไอ้ภูมิรอบนี้รอบนี้รวมสักแถวแบบเรืออีโคไปนิดนึงป่ะ
แต่เมื่อกี้ก็สวยแล้วนะพี่ผมว่า
เออก็ก็ดีแล้วก็ดีแล้วไม่ได้แย่
ดีแล้ว
ว่าร้านอีโคไม่ไม่เกิดนานแล้วนะ
เออมันมัน
เออกูว่าเราต้องไปอยู่แถวอีโคแล้วมั้งแต่บ้างนะ
ที่เดิมผมว่าสวยแล้วนะ
ไอ้มัน
เดิมอ่ะมันบู
ไม่เอาเอาฟังนะเมื่อกี้พี่คุยกับคุยกับเฮียแล้วเขาบอกว่าเขาอ่ะจะเอาแค่คนแรกที่มาถึงหลังจากนี้ก็คือคนแรกที่เขามองเขามองข้างบนว่าใครถึงคนแรกคือเขาคนนั้น
โอเคตามนั้น
แล้วแล้วหลุมที่แล้วพี่
หลุมที่แล้วก็นั่นแหละเขาก็เขาก็เห็นคนแรกอ่ะเอาตามนั้นเลย
เซโนหรือว่าเซ
แต่แต่ถ้าหลุมหลุมแรกหลุมแรกเมื่อกี้เนี้ยพี่ไปถึงก็จริงแต่เสียไม่ได้เขาจอดรถข้างหน้ารอแล้วไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราสวยแล้วเราได้สองสองล้านชิวๆชิว
นิดนิด
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเขาตามนั้นเลย
เดียว
ได้แค่ร้านนี้ร้านเดียวป้าเมื่อกี้หรือได้
ตอนนี้มาแล้วใช่ป่ะแต่มึงมึงเชื่อเลยว่าเว็บหน้าได้ตีกันแน่มึงไปเฟซของให้เต็มระบบเลยนะ